หลับนะคะ <laughs> หลับแล้วเหรอลูก แต่ละวันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะ วันนี้นี่ วันนี้ติดหมอนโดเรมอนค่ะ นั่งหลับนะ นั่งหลับกับหมอนโดเรมอนนะคะ ตั้งแต่บ่ายแล้ว ไม่ไปไหน เกาะหมอนโดเรมอน <laughs> นินทาแล้วก็ตื่นนะคะ นินทา โดนแม่นินทาแล้วก็ตื่น ตื่นยังลูก ขึ้นไปนอนกับแม่ หามันนี่ ขึ้นไปนอนกับแม่ไหม ฮะ คืนนี้ไปนอนกับแม่ไหม ไม่ขึ้นไปนอนกับแม่สองคืนแล้ว วันก่อนติดตะกร้า หลับในตะกร้า ปลุกไม่ยอมตื่นค่ะ วันนี้ติดหมอนนะ วันนี้ติดหมอนโดเรมอน ไม่ขึ้นก็นอนไปลูก ไม่เป็นไร ไปกับแม่เปล่า หืม คือลุกแล้วนะคะ ดูที่ว่าจะไปไหม จะไปนอนกับแม่เปล่า หืม คืนนี้ไปนอนกับแม่ไหมอะ มันนี่ ไปเปล่า หืม ไม่คุยอะลูก หืม เดี๋ยวนี้ไม่ ไม่รู้เป็นอะไรตั้งแต่เมย์ไปบ้านกลับมารอบนี้นางแบบ ไม่คุยไม่อะไรเลย เมื่อก่อนยังคุยเหมือนแบบ เหมือนคนนะเนาะ คนนะเวลาแบบ เป็นโรคซึมเศร้าอะเนี่ย ลูกชายบอกเวลา เวลาเมย์ไม่อยู่เขาจะแบบ เหงา ไม่ยอมกินอาหาร ตาก็ไม่ลืม นางแก่แล้วนะเดี๋ยวนี้ เป็นแมวเฒ่าแล้ว สิบสองขวบแล้ว สิบสองขวบแล้ว แต่ว่าอยู่กับเมย์ บ้านเมย์แค่ สามปีเนาะ ก่อนหน้านี้นางมีเจ้าของนะคะ เจ้าของนางแบบ เป็นคุณนายคอนโด <laughs> เขาแบบเพาะพันธุ์แมว ตอนหลังเขาป่วย ป่วยแล้วดูแลไม่ได้ เขาก็เลยให้มา แบบแจกญาติๆมา มีบูเวฟนะเนี่ย ตัวหลายหมื่นนะเนี่ย สามหมื่นอัพ ดูดิ ไม่มีอะไรเลยเนี่ย ก็สงสารนาง ก่อนมาอยู่กับเมย์ก็ มี มีคนเอาไปเลี้ยงอยู่แต่ว่าแบบ <laughs> ไปติด ไปติดไอ้ถาดกาวดักหนูนะ ขนเป็นกระนังหมดเลยเมย์ก็เลยเอา มาเลี้ยงต่อแล้วก็ มาเล็มขนให้ใหม่เนี่ยกว่าจะได้เป็นแบบเนี้ยแต่ก่อนนี้ต้องตัดแบบเลาะติดหนังเลยนะนะสงสารมากเลยช่วงนั้น ตอนนี้แบบขนเริ่มขึ้นแล้ว เขาไม่ติดใครแล้วตอนนี้ติดเมย์คนเดียว นางเหมือนแบบว่าไอ้นี่มากเลยแบบว่ามันน้อยใจน้อยนะเป็นแมวใจน้อย ไปไปนอนกับแม่ไหมลูกคืนนี้ไปนอนกับแม่ไหม นอนกับแม่ไหมทำไมอ่ะ ทำหัวห้อยซะแล้วไป เออไปไปนอนกันลูกไป ไป ดึกแล้วขึ้นนอนกับแม่เนาะไปวันนี้ไปนอนข้างบนไปลูกไป อากาศมันเย็นแล้วลูกไป ขึ้นบ้านไปไปไปโอเคนะโอ้วันนี้แมนนี่จะไปนอนกับแม่แล้วใช่ไหม หืมวันนี้จะขึ้นนอนกับแม่แล้วใช่ไหมลูกหายงอนแล้วมั้ง หืมหายงอนแม่ยัง หายงอนแล้วขึ้นไปนอนด้วยกันนะ ไม่ขึ้นไม่ขึ้นไปหลายวันแล้ว สองวันแล้วมั้งเนาะ ตั้งแต่ลงคลิปกลางคืนวันนั้น นางติดตะกร้าติดตะกร้า ไม่ยอมขึ้นบ้านเลยนอนในตะกร้าสองวันแล้วไปขึ้นบ้านกับแม่เนาะ ไป ลงคลิปแค่นี้นะคะ แมนนี่จะขึ้นนอนแล้วแมนนี่จะไปนอนกับแม่แล้วค่ะ ไป จะไปนอนแล้วตาสว่างแล้วไปจะไปนอนกันแล้วนะ บ๊ายบายบ๊ายบายก่อนไปไหนแล้วลูกไม่สนแล้วดึกแล้วไปขึ้นบ้านแล้วไปขึ้นบ้านขึ้นบ้านขึ้นบ้าน